ผมเพิ่งมาเล่นวันนี้ผมยังไม่เป็นเลยอะ
ไม่จริง มี quest ปีกอะโอ้ไม่ใช่ quest นี่ปีก
อืม
สุสาน
อันนี้พี่เล่นอยู่เปล่าพี่
เล่นอยู่ เพิ่งได้ห้อง
แต่ว่าที่ผมเล่นลองเล่นเจกับนิพาดูอะนิพามันก็โอเคอยู่นะแต่มันเล่นยากแต่ว่าน่าจะอึดขึ้นนิดนึงอะสำหรับผมนะ
อืม
เจกับนิพาควรจะอึดขึ้นหน่อยนึงอะ
หาย
ถ้าอึดขึ้นหน่อยมันจะดีนะส่วนตัวผมนะ
เลือดสองอัน
คนคุกคนคุก
คือ
กำลังไปตรง ตะแกรง
ตามที่ตามติดเป็นเหมือนอะไรชัตเตอร์กดติดวิญญาณเลยเอาตรงอะ
ผมปุ๊บ
คนคุกวิ่งเร็วมาก
เอาตัวรอดยากมากขนาดว่าผมเล่นเล่นออฟนะพี่แต่รูปประคำสตันอะยังยากอะพี่เอาตรงอะ
ตาบอดไปสิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดี
เดี๋ยววิ่งช้ามาก
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดี
ได้ยิน
คน
ครับ
ครับ
คน
ได้ยินชัดเจนนะ
คนเต็มแล้วมั้ง คนเต็มแล้วมั้ง
ขาด
ขาดเท่าไหร่พี่ตอนเนี้ย
ฮะ
คนหนึ่ง
ขาดหนึ่งคนครับ
อ๋อ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผม login แป๊บ
อ่าฮะ
ได้ครับ
ครั้งก่อนผม stream เข้ามา stream แล้วเสียงไมค์ช็อตปิด
วิ่งอยู่ผมอยู่
stream ซื้อไมค์ใหม่
อ๋อ
ตาบอดอีกแล้ว
เดี๋ยวผมเข้าไป อันนี้คือมีเสียงลมเข้าไหมครับ
วิ่งอยู่
ไม่มีไม่มี
มี
ไม่มีครับ
ไม่มีเออเรื่องไม่ของผมมีพัดลมเข้าไหมครับก่อน
ไม่มีครับ
โอเค
ไม่รู้ว่าเสียงเหมือนมีลมอยู่นะ
หรอ
บูบูหนึ่งอ่ะ
แต่ว่า มันเหมือนมันแบบนานๆทีมันจะ มีลมอะ
ใช่
แต่ของผม
คนจะร้องคน
ลองเช็คในพวกโปรแกรมงี้พอเปิดเช็คดูมีลมเข้าปืดปืดปืดแต่พอมาคุยปกติไม่มีเสียง
เออแปลกดีนะ
เออแปลกดีเหมือนกัน
อืมอันนี้เมื่อวานอ่ะลองไลฟ์สดดูอ่ะมีก็ไงพออัปเดตใหม่มันกระตุกกระตุกนิดๆนะ
อ๋อมันอัปเดตแล้วใช่ไหม
อัปเดตแล้วก็ เขาเมื่อวานอัปเดต Open Beta ลองเล่นดูอันนี้ได้เล่นหรือยังครับผมหรือยังไม่ได้เล่นครับ
เพราะ
โอ้ย
ยังไม่ได้เล่นครับ
โอ้ยเอาตรงๆนะผีพายแม่งโหดโหดมาก
ยังไม่ได้เล่น อ๋อเพราะว่าถ้า
คือเอาตรง
เพราะว่าอะไรนะถ้าผมเล่นก็ล่าสุดก็น่าจะประมาณวันที่หนึ่งมั้งผมเข้ามาเล่นเนี่ยกับใครนะที่เป็นรูปเนี่ยรูปหน้าคนน่ะ
อ๋อ
ลืมชื่อไม่ได้ถามชื่อด้วยว่าชื่ออะไร
เพราะว่าที่ลองเล่นดูอ่ะเอาตัวรอดยากมากเอาตรงอ่ะ
อ๋อ
ยาก เอาเรื่อง
แล้วผมไม่ได้เล่นแล้วผมไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วด้วยผมเลิกเล่นตอนที่มันเพิ่งเอาผีพายเข้ามา
ผีพายโหดเอา
ผมเพิ่งเวล 10เอง
ถ้าใครจะได้ผีพายเป็นคือจบอะเอาตรงอะต่อให้เซอร์เล่นเก่งถ้าผีพายเล่นเป็นคือจบอะ
โอ้โหแล้วผมเล่นกากด้วย
เออไอเบลอะยอมรับเบลก็โหดอยู่นะเอาคือเป็นลูกรักอะเอาตรงอะ
โอ้ย คนตรวจระวังครับ เออช่วยด้วย
คือแต่ลูกรักแบบมันน่าจะปรับระยะการตีนิดนึงอะเอาตรงอะ
จริงกว้างกว้างมากเร็ว
อืม
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โอ้ยไม่ได้เกิดเลย
ลอง test live ดูไม่รู้กระตุกป่ะนะ
ครับ มีเพจชื่ออะไรครับ
อ๋อทำ YouTube ไลฟ์สดทาง YouTube นะ Bluesparrow เอา
อ๋อ โอ้ต่ออังกฤษด้วยเขียนไงวะ
เพราะ BLUESPARROW พี่เอกอีพี่เอก
เดี๋ยว หนึ่งนะบูสเปโร่
พี่เอก พี่เอกร้องเพลงไอ้นี่แล้วเนาะ
มันอยู่ตรงตะแกรงอยู่ตรง ผีอยู่ตะแกรง
ผีพระพิธีผีโตน
ไม่เจออะ
มีโล่เด้งว่ะ
ไม่แปลกอ่ะ
โล่เด้ง
สวัสดีคุณผีเดี๋ยวนี้ก่อน
ส่ง ลิงก์ได้ไหม
เดี๋ยวยังไม่ว่างโดนไล่อยู่
โอเคครับโอเคครับ
พี่เอกกรี๊ดพี่เอกกรี๊ดพี่เอกกรี๊ด
คือเขาฟังพี่ตีแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโน้ตบุ๊ก10 ปีผมยังจะเล่นเวอร์ชันใหม่ได้ไหม
พี่เอกร้องเพลงด้วยเนาะ คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน มันกระตุกหรือเปล่าวะ
คนสวนวิ่งกลางระวังครับ เฮ้ย
เอ๊ะอัปเดตครั้งนี้เขาแจกอะไรไหมอะ
เออไม่อะ
ไม่ไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
อ๋อคิดว่าแจกเหมือนครั้งก่อนผมเลิกเล่นไปประมาณช่วงผีพายเข้ามาแล้วมันก็ให้อะไรมาไม่รู้
ไม่แจกเลยไม่แจกอะไรเลย
ให้ อะไรนะผมได้นั่นมาไหละโมก60 65อันอ่ะ
โอ้
หม้ออะไรก็ไม่แจกทั้งห้าหม้อก็ยังไม่ได้เลย
อืมซับหม้อก็ยังไม่ได้เลย
เดี๋ยว
หัวขาช่วยเจนด้วยแต่ผัวมึงไม่มาอีสัตว์
เยส intro ใหม่มี intro
อะไรติมอะไรติม
โอเคโอเค
เน็ต
โอ้โหคน โอ้ยมันทุบแท่นมันระเบิดแท่นมันไปพิแท่นนู้นแล้วนะมันไปแท่นนู้นแล้วนะ
โอ้โหค้างเครื่องค้าง
ตาบอดไปสิตาบอดไปสิ
เครื่องซุปเปอร์ค้าง
ค่าของแท้เลยใช่ไหม
ค้างมากโน้ตบุ๊กผมมันเก่าแล้ว
เออคือตอนที่ลองเล่นดูอะไลฟ์มันกระตุกกระตุกอยู่ไม่รู้กระตุกเปล่านะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
คืออันนี้ตอนที่เล่นเนี่ยมันไม่กระตุกนะแต่ไลฟ์มันกระตุกไม่บอกด้วยไม่รู้จะกระตุกเปล่า
มันไปอีกวิธีนึงแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยส่งให้ดูแต่ว่าตอนนี้คือติดเล่นอยู่ <laughs> มันไม่ได้
ได้ครับได้ครับผมไม่รีบผมไม่รีบผมไม่รีบ
เครื่องตรงต้นไม้เนี่ย 80
เพราะว่าถ้าเป็น patch Open Beta 1คือมันไม่กระตุกไงไลฟ์สดอะเมื่อวานก่อนลองเลยดู
ครับ
โธ่จะเสร็จแล้วเชียว ไม่บอดเว้ย โอ้ยกดโล่เลย
พี่เอกปวดขี้
เดี๋ยวเอ้าเขาไม่เอาผม
เฮ้ยเอาตรงนะบางที
โอ้โห
พี่ยังสงสัยพี่เอกนะพี่เอกร้องเพลงทีปวดขี้หรือเปล่าวะ
<chuckles>
มันเหมือนพี่เอก
ผมจุด
เวลาพี่เอกร้องออกมาเหมือนคนปวดขี้อะนึกออกใช่ไหม
คือยูริอะไรเนี่ยลากผีมา
เอ้ยคือตอนเนี้ยผมอยากรู้อ่ะคือ
ผมไม่รู้มัน 99 แล้ว
แป๊บนึงการควบคุมผู้คนการผู้คุมผู้มาเยือนคืออะไรวะ
อ๋อเขาเปลี่ยนใหม่อะ
ชุบได้ชุบได้ชุบได้
ผู้รอดชีวิตก็เป็นผู้มาเยือนส่วนผีก็เป็นผู้คุมอะแต่ส่วนใหญ่เรียกผีกับผู้รอดชีวิตมากกว่าสำหรับผมนะ
คือตอนเนี้ยผมอยากรู้คือมันปรับให้ตัวอักษรมันใหญ่ยังไงของผมตัวอักษรเล็กเล็ก
อะปรับยังไงอะไม่เข้าใจ
เฮ้ย
เออผมอยากรู้ไงว่ามันมีปรับไหมหรือมันไม่มี
ไม่มีอะ
เพราะโน้ตบุ๊กเห็นมันเห็นตัวอักษรเล็กไง มันต้องแบบยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
มันไม่มีอะ
โอ้
ตายเลยโอ๊ยอะไรเนี่ย
ย
อื
ต้องอาศัยการสังเกตเอาอะ
สับไม่ทันตีไม่โดนเลย
ม หมดหน้าจอตัดขอบตัดขอบ อะไรวะไม่เข้าใจสักอย่างเลย ร้านค้าโอ้ยร้านค้ามีคนเมานั่งกินเหล้าอยู่ด้วย
กับข้าวมาแล้วกับข้าวกับข้าวมาแล้วกับข้าววันนี้มีกับข้าวอะไรมาแจกบ้าง
มี perk อะไรใหม่ไหมเนี่ยเหมือนมี perk มาใหม่นะ
คือไม่ได้เขาไม่ได้ใหม่ๆอ่ะเขาเรียกว่า rework perk บาง perk อ่ะหลาย perk เลยแหละเอาตรงอ่ะ
แป๊บนึงนะผมปรับภาพเป็น
เอ๊ะ
ultra ทำไมตัวละครผมยังเป็นดูดินน้ำมันอยู่วะ งง
โอ้อันนี้ไม่รู้อ่ะ
น่าจะเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กแล้วมั้งเนี่ยแบบเนี้ย render ภาพไม่ทันอะไรอย่างงี้
อืม แล้วมันกระตุกนะทำไมตอนเล่นมันไม่กระตุกวะ
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหนก่อน
อยู่ไหนวะผี นี่อยู่นี่
ทำไมกูตีไม่โดนล่ะ
ตัวละครเยอะแยะอยากได้ไปหมดแต่เล่นไม่เป็น
แตกแล้วต้องหายาก่อน
เฮ้ยทำไมมันกระตุกวะเมื่อวานก่อนไม่กระตุกแบบนี้วะ
โอ้เพื่อนตาย
โอ้หลุดปะเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
โซนตกแต่งทำไมมีโซนอาวุธด้วยวะ เท่จังเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
แท่น
ตาย
เฮ้ยมีแท่นพิธีด้วยไอ้เท่จังเลย
โอ้แย่แล้ว
ออกเลยออกเลยออกเลย
อ๋อแล้วเอ้ยแล้วผมได้คนคุกมาตอนไหนวะเนี่ย
คนคุกมันมีอยู่แล้ว
ไม่ทัน
ประตูหุบอ่ะประตูมันก็
ไม่ทีแรกผมมีแค่เบลอย่างเดียวอะทีแรกอะ
คนคุกมันให้ฟรีอยู่
ไม่โดนหรอกนะ ผมทำไงดีเนี่ยไม่ทัน
เปิดออกเลยเปิดออกเลยมั้ย
ไม่ทันแล้วพี่
ไม่น่าจะทันที่ท้าย
เอ้ยไอภาพตัดขอบนี่คืออะไรครับผมอยากรู้โหมดหน้าจอภาพไอผมของผมเป็นตัดขอบอะ
เดี๋ยวว่ะ
คือเขาจะเรียกว่าไงอ่ะสลับหน้าจอแล้ว
จอจะเล็กลง
เออ
จอจะเล็กลงใช่ไหม รีโมทเต็มจอตัดขอบแล้วก็วินโดว์
เอออันนี้ของผมตัดอันนี้ Windows นี่เต็มจอเต็มจอ
นี่เปิดเต็มจอเพราะว่ามันน่าจะกว้างขึ้น
เดี๋ยวลองก่อน
โอ้โหเล่นมาครึ่งวันเพิ่งจะอัพหนึ่งเวล
<laughs>
เออขอบใจที่ดี
อย่าสวดเด้อสูอย่าสวดเด้อ
อย่าสวดเด้อสู้อย่าสวดเด้อสู้สู้พ่อมึงสิไอ้สัตว์ <laughs> พี่เอกปวดขี้เหรอ
ถ้าไหนชื่อเกมชื่ออะไรเอ่ย เออ เหรอ
เออเออฮะ
หืม
ชื่ออะไรอ่ะ
อะไรครับ ผมอะนะ
ชื่อ ที่ว่าจะเล่นด้วยเมื่อกี้นะ
อ๋อผมชื่อฟิวอะฟิวโยโจ้อะ
อ๋อ ลืม
พี่เอกเอ้ย
ใครเป็นหัวหน้าปาร์ตี้อะ
เรา
อ๋อเอาเออแต่อ๋อถ้าเป็นคุณคุณก็น่าเป็นเพื่อนกับผมแล้วแหละ
ลืมไง ได้ลืม
ไม่ฉันต้องออกว่ะ
อย่างเงี้ยมา
โอ้ยมิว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 ได้ฮิวเพื่อนแล้ว
ความชำนาญก็คือ
<laughs> หรือเปล่า
การสวดใช่ไหมครับ
ของผมเล่นยามนะผมเล่นยามเอ้ยเล่นยามดีไหมวะ
ฉันต้องออกว่ะไม่งั้นไม่รอดแน่
เดี๋ยวดูก่อนว่ามีคนเล่นอะไรบ้าง
ไอ้ตอนนี้คือผมเล่นเป็นออฟอะคือผมต้องออกอะไม่งั้นไม่รอดแน่
พี่ครับแล้วคอร์สนี่คืออะไรเหรอ
การจัด perk ไง
อ๋อ
มันจะมีแต่ละ perk มันจะมีคอร์สหนึ่งสองสาม
คือผมต้องออกอ่ะไม่งั้นไม่รอดแน่
ผมเล่นเป็นยามดีกว่าเอ้ยเล่นเดี๋ยวเล่นเป็นติมดีกว่าน่าจะได้อยู่แหละ ติมเอา perk เอ้ยเอ้ยมันใส่ได้3 perk เลยเหรอเนี่ย
สาม perk แต่ต้องเอาคอร์สไม่สูงนะ
อ๋ออะไรเนี่ยเอาทนทานมีทนทานแล้วลง super landing อันนี้สมาธิ สมาธิ
โอเค
ตาเหี่ยว
โอเคในนี้ได้แล้ว
ไม่ชินเลยอะ
เมื่อวันก่อนไม่กระตุกทำไมวันนี้กระตุกวะ กราฟิกเกมนี้ก็
ผมเล่นยังไม่เคยเจอพี่เอกเลย
เจอแล้วอ่ะกระตุกทำไมวันนี้กระตุกวะ
เจอแต่ผีพาย เอ้ยด่านมันด่านหนองน้ำเอ้ยอุ้ยด่านนี้ด่านอะไรวะไม่เคยเล่น วัดล้าง ไม่เคยเล่นด้วย
เนี่ย
ล้างที
ส่งไปละ ไม่รู้เป็นยังไง วะ
ไม่เคยเล่นด้วยแหลกมาก
เนี่ย
ล้าง
แหลกมากตอนนี้แหลกมาก
ส่งไปละ ไม่รู้เป็นยังไง วะ
คนคุกเยอะแหละ
ไม่เคยเล่นด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อุ้ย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  อุ้ยคนคุกคนคุก
คน
คนคุก
เอาตัวรอดยากอยู่ เรื่องนึงประตู99ไม่ได้แล้วนะบอกก่อนนะ
ได้
คือต้องออกคือออกเลยนะ
เอ้ยแล้วแม่งมาไล่กูตั้งแต่เริ่มเกมเลย ก็ชอบเลย ลง อุ้ย มึงมาจากไหนนี่อ่ะ วิ่งกูวิ่งแล้ว
ไปตรงนั้นมียันมีน้ำมียัน มียาด้วย
เอ้ย เอาเกี่ยวกู ไอ้ตายแต่เริ่มเกมเลย
บอกแล้วมันโหดเชื่อยัง
จุดแทงกันจุดแทงกัน
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เคยสู้กับคนคุกสักทีเลยปกติเจอคนคุกก็น่าจะวิ่งหนี
คนคุกเขาปรับใหม่นะ
โอ้โห
มีคนคุกมันตี แรงมากเลย
นี่ตาบอดไปสิ
อืม
ผีด้านล่างครับ
โอเค
ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวชุบให้
เอาผีลงไปแล้ว
เออเอ้ยคือไออันนี้คือมันกระโดดตามเราได้แล้วเหรอ
ใช่แล้วครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ใช่แล้วครับมันกระโดดตามเราได้แล้ว
โอ้ไม่นะ ทีแรกคิดว่ากระโดดตามไม่ได้
เมื่อก่อนทำไม่ได้แต่ตอนนี้ก็ทำได้แล้ว
ใครไม่โดนผี
น่ากลัวมาก
ใครไม่โดนผีไล่เลือดไม่เต็มมาฮิวข้างล่างมาฮิวข้างล่างตรงพิธีเนี่ยพิธีข้างล่างอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
มาแล้ว
มันลงไปข้างล่างแล้วผีลงข้างล่างผีลงข้างล่างคนสวดด้านล่างระวังนะ
จ้ะ
เฮ้ย
พยายามฟังเสียงอยู่
เฮ้ยเจอมีวินทั้งแก๊งเลยอ่ะ
เจอเครื่องดื่ม
ไหนมาฮิวฮิวฮิวสาราก็ได้ใครไม่โดนไล่อ่ะก็เป็น
เลือดผมยังเต็มอยู่
ผมอยู่อุ้ยแม่งมาอีกแล้วเว้ย
เราได้ยาวๆใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย
เอ้ามัน
ก็ดูสิคนดู
สวดแป๊บ
ขอโทษที่ไลฟ์กระตุกหน่อยนะพอดี เกมสำเร็จคุยแต่ง ถ้าไม่ได้จริงคงต้องอัดคลิปอย่างเดียวฮะ
ไอ้
บ่นอยู่
เสียยาฟรีเลยเนี่ย
พูดละ
ถ้าไม่ได้จริงคงต้องอัดคลิปอย่างเดียวนะ
เอ้ยมึงจะจองเว้ยจองกรรมกูอะไรเนี่ยอยู่กับกู อุ้ยอุ้ยน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เอ้ย
น้ำมันศักดิ์สิทธิ์เหรอ
ไอ้เหี้ยดัก
ไม่โดน
สู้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 มันกำลังไล่ผมอยู่
ได้ครับสวดใกล้เสร็จแล้ว
อุ้ย ข่าวสารเสกไว้
โอ้ยอย่าหลุดอย่าหลุดสิ
ข่าวสารเสกกูมีเยอะมึงมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่าหลุดดิอีเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยชุบปุ๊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 บ เฮ้ยไอ้สตันอ้า
เอ้า
ตายเหรอ
ตายแล้ว
โอ
ตาย
้
เดียวเอง
นิดเดียว
เลือดมันไม่ฟื้นแล้วเหรอ
ฟื้นตายก่อนไงตายก่อน
มันฟื้น เราออกไหมเราสู้หน้ากันไม่ไหว
เออผมโดนต่อยสองที